สวัสดีค่ะ เฟนก็ได้สั่งแว็กของถนอมมานะคะ มาดูกันว่าด้านในเขามีอะไรบ้าง ด้านในนะคะของเขาก็จะเขียนว่าเราสร้างผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่มีความเป็นธรรมชาติและคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีจากท้องถิ่นเพื่อให้ลูกค้าของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไร้สารเคมีปนเปื้อน พร้อมทั้งบำรุงถนอมผิวของคุณให้ดูสุขภาพดีเป็นธรรมชาติ และถนอมสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันนะคะ ด้านในของเขาในส่วนนี้เขาก็จะมีวิธีการใช้งาน เคล็ดลับ แล้วก็วิดีโอการใช้งานก็มีมาให้เราสแกนแล้วก็ดูนะคะ ในส่วนนี้ลักษณะที่แว็กไม่ออกนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการทำความสะอาดผ้า ในส่วนนี้เราก็จะมาดู เขาก็จะให้ผ้ามา ซึ่งหน้าถุงก็จะเขียนว่าถนอมนะคะ แล้วก็มีถนอมภาษาอังกฤษ ด้านหลังก็จะเป็นไม้ อ่ะ เขาให้ไม้มาสองไม้นะคะ ในมาดูในส่วนของผ้าว่าได้มากี่ผืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ได้มาทั้งหมด หก ผืน เนื้อผ้าเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีใบขอบคุณนะคะ อีกอย่างก็คือ ถนอมเป็นเจลอะโลเวล่านะคะ ช่วยปลอบชโลมผิว อะโลเวล่านะคะ เขาแถมอะโลเวล่ามาให้เรา มาดูในส่วนของเนื้ออะโลเวล่า ก็จะเป็นเจลทั่วไปนะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ทั่วไป ทาหลังจากที่แว็กแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรนะคะ พอทาไปมันจะแตกตัวเป็นน้ำค่ะทุกคน มันจะไม่เหนียวนะ ลดการระคายเคือง เรามาดูของชิ้นส่วนสุดท้ายก็คือเป็นตัวแว็กนั่นเองนะคะ ก็จะปิดกล่องไปไว้ก่อน อ่า เนื้อแว็กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หนืดมาก ก็วิธีที่เฟนพอรู้แบบว่าคร่าวๆนะคะ ก็เอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อคงสภาพแว็กนะคะ แล้วก็เออถ้ามันเย็นเกินไป มันหนืดมันข้นเกินไป เอาไปอุ่น อุ่นด้วยน้ำร้อนไมโครเวฟอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อันนี้คือต้องอุ่นเพราะว่า มันเข้มข้นมากค่ะทุกคน ดูดิ เข้มข้นมาก สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย